จะไปเจอเรานึกออกไหมคะเขาก็เหมือนเขาไปตลาด ฉะนั้นบางคนก็อาจจะไม่ได้เตรียมเงินไปซะทีเดียวเลยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวนี้
แต่ก็มีค่ะคนที่แบบ
บัตรเครดิตไม่ใช่
เออมีก็มีบางคนนะคะก็โอนเป็นตัดบัตรเดบิตเลยมีค่ะจริงๆคือจะบอกว่าไม่มีคนสมัครเลยก็ไม่ใช่นะมีนะคะ ใช่แต่ว่าก็คือ เปอร์เซ็นต์ของการสมัครเลยมันน้อยแต่สำหรับตอนนั้นนะคะแต่เปิ้ลว่าตอนนี้นะคะสำหรับตัวพี่เปิ้ลเองพี่เปิ้ลมองว่าตอนใครไปบุกออฟไลน์นะโอกาสปิด Youpiker มีสูงกว่าตอนที่พี่ทำ ด้วยสินค้าด้วยอย่างที่บอกนะสินค้ามันเยอะขึ้นมากนะ
ครับ
แล้วก็ product แบบครอบคลุมแบบ เหมือนแบบมันเยอะจริงๆนะคะตอนนี้ใครๆก็เปิดแอปมาก็น่าจะ
มีของเยอะแล้วใช่ไหมตั้งแต่อะไรนะที่เขาชอบพูดกันอะตั้งแต่ อะไรนะ
จากกับ
สากกระเบือยันเรือรบนั่นแหละ <laughs> เนาะ
<laughs>
เอาไหนๆก็ไหนๆนะผมขอขายของนิดนึงนะครับผมอย่าลืมนะตัว Youpik Choice นะครับผมในการบุกตลาดออฟไลน์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่เปิ้ลไปขายเนี่ยผมเชื่อว่าเขาขายพี่เปิ้ลเนี่ยขายของ Youpik Choice เนี่ยยากมากนะครับผม
ใช่
มันจะมีของที่แบบอะไรก็ไม่รู้ ผมใช้คำว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วกันเนาะแบบบางคนก็ไม่อยากได้ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยผมเชื่อแล้วว่าหลายๆคนเนี่ยเข้ามาดูในไลฟ์เนี่ยหรือว่าไปดูในไลน์เนี่ย
ใช่
สามารถเข้าไปในดูใน Youpik ได้นะผมว่าสินค้า Youpik Choice เนี่ยตอนนี้มีหลากหลายมากมายก่ายกองเลยเนาะหนึ่งในที่แต่ว่าคนเนี่ยน่าจะซื้อไปแล้วใช้ได้ดีเนี่ยอันนี้ผมเตรียมมาด้วยเห็นไหมมีหมอน
ใช่
เห็นไหมเห็นไหม มีหมอนยางพาราใช่ไหมครับผมที่เป็น Youpik Choice หรือว่า
ใช้ดี
ตัวที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยเป็นตัว ที่เขาพูดถึงใน ไลน์กันเยอะมากตอนนี้คือตัวเนสกาแฟ ทุกคนรู้จักเนสกาแฟอยู่แล้วเนาะตัวกาแฟ
ใช่
ใช่ไหมครับผมอันนี้เป็นตัวกาแฟตัวสีเขียวๆรายละเอียดอันนี้ไปดูกันเอาเองเนาะแต่ผมบอกได้เลยว่าเนสกาแฟตัวนี้มาใหม่แล้วก็เป็นตัว
ใช่
Youpik Choice ที่เราสามารถเอาไปขายได้เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยทุกบ้านเนี่ยน่าจะมีคนที่แบบกินกาแฟแล้วเราสามารถ สอนก็ได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
งั้น
ตัวหมอนที่เอามานี่ก็ใช้ดีนะคะ Youpiker หลายคนซื้อไปนะคะแล้วก็บอกไปหนุนดีมากนะคะอันนี้ช่วยคน
อันนี้ช่วยขายของด้วยใช่ไหมครับผม
ดีดีหมอนดีค่ะ
ครับผม มา ระหว่างพักเบรกเนาะตะกี้นี้ผมขายหมอนไปแล้วผมอยากจะแจกเสื้ออีกตัวหนึ่ง ผมอยากแจกเสื้ออีกตัวหนึ่ง กติกาอะไรดีผมนึกไม่ออกอ่ะพี่เปิ้ลอยากจะเล่นเกมแจกอยากจะเล่นเกมแจกอะไรคนดูเล็กๆน้อยๆไหมครับผมว่าแบบให้เขากดแชร์กดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยพี่เปิ้ลอยากจะเล่นเกมอะไรแจกเขาไหมครับผมหรือตั้งคำถามอะไรก็ได้ให้พี่เปิ้ลคิดเลย
เล่นเกมเหรอคะ <laughs> แค่เล่นน้องเบนนี่ไม่ไปบอกล่วงหน้าเลยจะได้คิดเกมไว้
ผมชอบนี่ครับผม improvise มาสดๆร้อนๆให้พี่เปิ้ลได้ตกใจหน้าเล่นกันจะได้ตื่น
ก็ ยังไงดีล่ะ เกมอะไรดี
เกมอะไรดีเกมอะไรดี
เนี่ยคิดไม่ออกนะ
คิดไม่ออกไม่เป็นไรงั้น มาคุยกันต่อดีกว่าเนาะ เรื่องตัวทีมใช่ไหมครับผมตอนนี้ผมถึงตัวทีมแล้วงั้นผมถามนิดนึงคือพี่เปิ้ลเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างสำหรับผมใช้เวลาใช้ค่อนข้างน้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่ ขึ้นมาเป็น Ultimate นะครับผมว่าด้วยหลายๆปัจจัยก็ ด้วยหลายๆปัจจัยก็ตามหนึ่งและหนึ่งในนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการทำออฟไลน์ของพี่เปิ้ลเนี่ยมันน่าจะออกดอกออกผลในช่วงนั้นแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยคนที่ออกไปเนี่ยเหมือนแบบว่าเขาลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะจริงจังกับ Youpik มากขึ้นถูกต้องใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าเขาก็เลย
ใช่ค่ะ
ยังไงดีเขาก็เลยเหมือนแบบ ทุ่มทุนทุ่มแรงไปแล้วกับ Youpik แล้วคนพวกนี้กลุ่มคนพวกนี้ที่จะอยู่ในใต้ทีมพี่เปิ้ลเนี่ยก็จะแบบ
ค่ะ
energy สูงแบบยังคงทำงานกันต่อใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นหนึ่งใน trick
ใช่
ออฟไลน์เนี่ยประโยชน์ของออฟไลน์เนี่ยสำหรับคนที่ พี่เปิ้ลลากเขาออกมาทำออฟไลน์เนี่ย นี่ก็คือเป็นประโยชน์ของการทำออฟไลน์เหมือนกันที่ว่าเขาเนี่ยลงทุนลงแรงไปแล้วแล้วเขาก็จะจริงจังกับ Youpik เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย
ใช่
Youpiker แล้วเนี่ยประสบปัญหาแน่นอนครับผมในการที่แบบว่า สมมติผมหามาได้ผมมี Youpiker ติดตัวผม100คนแน่นอนครับผมทั้ง100คนเนี่ยจะไม่ active จะไม่แบบไม่ให้ความร่วมมือกับเราจะเงียบจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผมจะเรียกว่าเป็นผีอยู่ในไลน์ที่แบบว่าไม่มีตัวตนเข้ามาสิงเฉยๆไม่รู้ข่าวสารโปรโมชั่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าคนที่แบบเขาไปไลน์กับพี่เปิ้ลแล้วเนี่ยเขาจะหนึ่งเขาเรียกผมจะเรียกว่าเป็นหนึ่งใน
ค่ะ